คุณเคยสงสัยไหม ทำไมคนที่ทำชั่วบางคนยังดูมีความสุข ส่วนคนที่ทำดีบางคนกลับต้องทุกข์ กลางดึกคืนหนึ่ง ฟ้าคำรามดังก้อง ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในวัด เขาชื่อกานต์ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด หลวงพ่อครับ ผมมีคำถาม กรรมมันมีจริงไหม เขาถามพระอาจารย์ที่นั่งสงบอยู่ใต้ศาลา ทำไมบางคนโกงกิน หลอกลวงคนอื่น กลับได้ดี แต่คนที่ตั้งใจทำดี กลับต้องลำบาก เสียงฝนยังตกหนัก พระอาจารย์มองกานต์ด้วยสายตาสงบ ก่อนที่ท่านจะเอ่ยคำพูดเพียงสั้นๆ ถ้าเจ้าอยากรู้คำตอบ ข้าจะเล่านิทานให้เจ้าฟัง กาลครั้งหนึ่ง มีชายสองคนได้รับถุงเมล็ดพันธุ์เหมือนกัน คนละถุง ชายคนแรกเลือกที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ทันที เขาขุดดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำทุกวัน และเฝ้ารอการเติบโต ส่วนชายคนที่สองเลือกจะขายเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด เอาเงินไปใช้จ่าย ซื้อของฟุ่มเฟือย มีความสุขอยู่ชั่วคราว วันเวลาผ่านไป ต้นกล้าของชายคนแรกเริ่มแตกหน่อ แต่ยังไม่มีผลให้เก็บเกี่ยว ชายคนที่สองที่ขายเมล็ดพันธุ์ไป กลับมีเงินใช้สบาย เขาหัวเราะเยาะชายคนแรกว่าโง่จริงๆ ที่มัวรออะไรที่ยังไม่เห็นผล แต่เมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไป ต้นไม้ของชายคนแรกเริ่มออกดอกและออกผล เขามีผลไม้กินตลอดปี มีร่มเงาจากต้นไม้ให้พักพิง ส่วนชายคนที่สองที่เคยมีเงินมากมาย ตอนนี้หมดสิ้นทุกอย่าง เขาไม่มีอาหาร ไม่มีร่มเงา ต้องกลับมาอดอยาก และในที่สุดไม่มีอะไรเหลือเลย พระอาจารย์หันไปมองกานต์ที่กำลังครุ่นคิด เจ้าคิดว่าใครคือคนฉลาด ท่านถาม กานต์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเบาๆ คนที่เลือกปลูกเมล็ดพันธุ์ เขาอาจต้องรอ แต่ในที่สุดเขาก็มีผลลัพธ์ที่มั่นคง พระอาจารย์ยิ้ม กรรมก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำชั่วเปรียบเหมือนคนขายเมล็ดพันธุ์ เขาอาจได้รับผลตอบแทนเร็ว แต่ไม่นานก็หมดไป ส่วนคนที่ทำดี อาจต้องรอ แต่เมื่อถึงเวลา ผลของกรรมจะเติบโตงดงาม และอยู่กับเขาไปตลอด กานต์นั่งเงียบ เสียงฝนค่อยๆ ซาลง เขานึกถึงชีวิตของเขา ครั้งหนึ่งเขาถูกโกง ถูกคนใกล้ตัวหักหลัง แต่เวลาผ่านไป คนเหล่านั้นกลับต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง ส่วนตัวเขา แม้จะต้องลำบาก แต่เพราะความซื่อสัตย์และขยัน ในที่สุดเขาก็ได้พบโอกาสที่ดีกว่า หลวงพ่อครับ ผมเข้าใจแล้ว กรรมไม่ต้องรอชาติหน้า พระอาจารย์พยักหน้า ใช่แล้ว กรรมก็เหมือนต้นไม้ มันจะเติบโตตามเวลาของมัน จงเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดี แม้จะต้องรอ แต่ผลของมันจะอยู่กับเจ้าตลอดไป กรรมไม่ใช่เรื่องลี้ลับ กรรมไม่ต้องรอชาติหน้า กรรมคือต้นไม้ที่เราเลือกปลูกในวันนี้ คุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหนอยู่ หากคุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า ทำสิ่งใดก็สำเร็จสมดังปรารถนา หากเห็นด้วยกับพรนี้ หรือรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญร่วมพิมพ์ สาธุ เพื่อเป็นการรับพรร่วมกัน